เที่ยวสีชังปังทั้งปีนั่งดูดิครับตรงนี้ที่เขานิยมมาถ่ายรูปกันครับเขาเรียกว่าถ้ำทะลุนะครับ นี่นะครับ ครับ
ปูเล็กอ่ะ
อินดี้อิสาน ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวเกาะสีชังเด้อครับ มาขึ้นเรืออยู่ท่าเรือที่เกาะลอยเด้อครับ เรือออกทุก1ชั่วโมง
ครับตอนนี้เราถึงเกาะสีชังแล้วนะครับ นี่มาเช่ารถ ค้างคืนคืนหนึ่ง300 บาทนะครับคันละ300ไป พร้อมน้ำมันเต็มถังนะครับ ชื่อร้านอะไรครับเนี่ยเจ๊
ชมรมมอเตอร์ไซค์
ชมรมมอเตอร์ไซค์นี่มาแวะได้นะครับ บริการดีนะครับ โอเค
พอได้รถมอเตอร์ไซค์แล้วเราก็มาหาหม้องพักกันครับ ที่พักมื้อนี้เราสิพักค้างคืนอยู่ที่นี่ครับ วิวเห็นชายทะเลครับ ห้องพักสะอาดสะอ้าน ห้องน้ำถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับ มีน้ำอุ่นให้พร้อม คืนนี้พักอยู่1,200ครับ นอนอยู่4คนครับ บิ๊กเฮาส์นะครับ บิ๊กเฮาส์บังกะโล นี่เบอร์โทรตามนี้ครับผม มื้อนี้เรานอนอยู่ชั้น2ครับพอได้ห้องพักแล้วเราก็เซามีแรงให้เซาเมื่อยก่อนเราก็ไปเที่ยวตามแผนที่เลยครับ จุดแรกครับใกล้ที่พักก็คือสะพานอัษฎางค์ครับ แล้วก็เรือนไม้ริมทะเลนะครับ หรือว่าเรือนเขียวนั่นเองครับ มาแล้วพลาดบ่ได้ก็คือถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้เด้อครับผม เกาะสีชังนี่เป็นเกาะขนาดกลางครับ ตั้งอยู่บริเวณอ่าวไทย ตำบลท่าเทวงศ์อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรีครับ มีความสำคัญด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5ครับ หลังจากนั้นเราก็สิเดินทางไปต่อครับ ไปที่แหลมงูแล้วก็ท่ายายทิม ไปกันเลยครับ
ว่างเลยชะมัด
ครับหลังจากนั้นเราก็สิไปที่อ่าวอัษฎางค์นะครับ หรือว่าหาดถ้ำพัง จุดนี้เป็นจุดเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวครับเพิ่นสิมาเล่นน้ำอยู่อ่าวนี่แหละครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวทะลุนะครับ บรรยากาศดีมาก วิวสวยจังเลย เนี่ย เที่ยวสีชังปังทั้งปี นั่งดูดิ
ตรงนี้จะเป็นอ่าวแล้วก็มีถ้ำครับ ให้คนย่างลงไปเราสามารถไปถ่ายรูปมุมสวยๆครับ แต่มื้อนี้คนหลายครับบ่ได้เก็บภาพอยู่ตรงถ้ำมาฝากครับ ถ่ายด้านบนไปก่อน เดี๋ยวตอนเช้ามาใหม่ครับ ครับหลังจากนั้นเราก็สิขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะไปที่ช่องอิสริยากร หรือว่าช่องเขาขาดครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งครับถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกสิงามหลายครับจุดนี้ ทางโค้งสิหลายนิดนึงครับขี่รถก็ระมัดระวังแล้วก็มีน้องหมาหลายหลายเด้อครับข้างทางมาถึงแล้วครับสะพานวชิราวุธนี่ตรงนี้แหละครับ
เกาะสีชังเป็นสถานที่ที่พักฟื้นอาการประชวรของพระบรมวงศานุวงศ์ บนเกาะก็จะมีพระราชวังฤดูร้อน ปัจจุบันซากพระราชวังยังอยู่ และคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเกาะสีชังครับเป็นท่าเรือสำหรับพักสินค้า
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นโอ้สดชื่นสดชื่น
และมีความเจริญรุ่งเรืองจากการค้าขายกับต่างประเทศในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 ก่อนที่บทบาทจะลดน้อยลงเมื่อกรุงเทพและบางแสนพัฒนาขึ้น
ครับพอเราเที่ยวแล้วบ่สามารถไปเที่ยวทุกจุดได้ตะวันค่อยลงเราก็อยากไปเล่นน้ำทะเลกันครับ ผมสิพาทุกคนไปเล่นน้ำทะเลที่อ่าวอัสดางครับผม
เอ๊ะของมักเหรอครับตอนเนี้ย <laughs> โอ้ย
จุดนี้สิเป็นจุดเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวครับ หาดสวยน้ำใสวิวดีครับ มีเรือกล้วย มีเรือคายักไว้บริการนักท่องเที่ยวครับ มาถึงน้องบีมเพิ่นก็เล่นทรายก่อนเลยครับ ก่อนสิลงเล่นน้ำเทิงย้านเทิงอยากเล่นครับ
เป็นยังไง เอาเย็นเจี๊ยบเลย สนุกมากไหม โอ้ยเนาะ โอ้เดี๋ยวค่อยมาเทอมหน้าแล้วกัน ไป
ปัจจุบันเกาะสีชังมีชื่อเสียงในสถานที่ท่องเที่ยวที่เงียบสงบมีธรรมชาติสวยงามจุดเด่นก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
คาถา ไม่ใช่คาถาไหว้พระมานี่
หรือสะพานอัษฎางค์
มีที่ให้กราบพระด้วยลูก สาธุอันนี้ทำกัน
หากผู้ใดมีเวลาสิพาลูกพาหลานพาแฟนจูงมือกันมาเที่ยวกะแนะนำเลยครับเกาะสีชังไปมาสะดวกครับค่าใช้จ่ายกะบ่แพงครับสำหรับมื้อนี้ช่องอินดี้อิสานขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่
ทะเล รอด้วยนะ
EP หน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
บายบายเกาะสีชัง
กลับแล้วนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วครับ แค่4คนครับ ออกแต่เช้า9:30ครับ เพราะต้องเดินทางไปส่งน้องบีมแล้วก็น้องแบมกลับบ้านครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ